ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปไปเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะจะทำแบบว่าหลายๆคนนึกไม่ถึงแน่นอนนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นการแจกเพชรนั่นแหละนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับและอยากให้ทุกคนนะครับเนาะตั้งใจดูคลิปนี้มากๆนะครับเพราะว่ามันมีบัตร Garena อยู่ในนี้นะครับเนาะเพราะว่าพี่จะแจกบัตร Garena อยู่ในนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับคลิปไหนถึง 5,000 คนดูแจกไปเลย 150 บาทนะครับแต่มันถึงหลายคลิปนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะแจกเป็นพันให้เลยนะครับเนาะรางวัลละเป็นพันเพชรเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น EP ที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าจะมีการแจกเพชรแน่นอนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปได้ถึง 5,000 คนดูมาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนอยากให้พี่แจกเพชรให้แบบส่วนตัวนะครับก็คือถ้าอยากให้แจกเพชรให้แบบส่วนตัวนะครับคอมเมนต์โดนใจพี่รับไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรนะครับเนาะก็คือจะมีในคลิปนี้อยากรู้ในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่ก็จะมีในคลิปนี้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าครบจบในคลิปเดียวนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่จะรีวิวกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยที่ทุกคนขอมานะครับเนาะทำไมพี่ไม่รีวิวกิจกรรมในไทยบ้างนะครับก็จัดไปเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมในไทยนะครับเนาะเรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืด9เพชรนะครับทุกอย่างในร้าน9เพชรนะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างในร้านนะครับเนาะจะเป็น9เพชรทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากแบบว่าชอบนะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากซูมอยากได้นะครับเนาะวันนี้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเริ่มต้นอยู่ที่ 70% นะครับเนาะถ้าลดสูงสุดถึง9เพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะลงมาก็เหลือ 80 นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าลงทุนน้อยแต่ได้ของคุ้มนะครับเนาะใครที่แบบว่ามีเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันพี่แนะนำเลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านานๆทีจะอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดละกันนะครับทุกคน เพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าน่าเล่นมากๆนะครับเพราะว่าไอเทมนะครับก็เยอะจัดๆเลยนะครับมีทั้งชุดมีทั้งไอเทมหรือว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ในนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโอ้โหพี่ได้ 75% เองนะครับเรียกได้ว่าเกือบน้อยสุดเลยนะครับเนาะเพราะว่าลดต่ำสุด 70% นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะส่วนกล่องตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกล่องนะครับเรียกได้ว่าเป็นกล่องอาหมวยนะครับเนาะชุดอาหมวยแล้วกันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับที่จริงในกล่องมีส่วนหัวด้วยนะครับมีแค่ส่วนหัวที่ทุกคนอยากได้นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหเท่มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้ถ้าคนไหนไม่มีเพชรนะครับก็รอเอาเพชรได้เลยนะครับในคลิปนี้มีแจกนะครับเนาะย้ำนะครับว่าในคลิปนี้นะครับเนาะจะมีการแจกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากเล่นอยากได้วันนี้อยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับที่จริงมีเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเนาะแต่พี่จะรีวิว2อันนี้นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็คือ1เลยเป็นกิจกรรมตลาดความมืด2เลยนะครับเนาะเป็น skin หมัดนะครับเรียกได้ว่าเป็นหมัดโลหิตนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็น skin หมัดโลหิตนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็น skin หมัดโลหิตนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ควรพลาดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตอนนี้มีอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเข้าไปสุ่มได้แล้วนะครับเนาะสะสมโทเค็นให้ครบ3อันเท่านั้นนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ10 ครั้งอยู่ที่179เพชรนะครับเนาะ1ครั้งอยู่ที่79เพชรเท่านั้นนะครับเนาะหรือว่า19เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin หมัดที่กลับมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับมาถึงเวลาที่เราจะมาแจกเพชรแล้วนะครับเนาะหรือว่าแจกบัตร Garena แล้วนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าวันนี้มีการแจกบัตร Garena แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากได้นะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะกติกาวันนี้ง่ายนิดเดียวนะครับก็คือทำยังไงก็ได้นะครับเนาะให้ใส่บัตร Garena นะครับให้ทันเพื่อนนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะแจก2รางวัลนะครับเนาะก็คือรางวัลละ 1,060 เพชรนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับกติกาไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็คือทำยังไงก็ได้นะครับให้ใส่เร็วกว่าเพื่อนนะครับคนนั้นก็จะได้ไปนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลยนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้แบบนี้เรื่อยๆนะครับก็คือคลิปไหนถึง 5,000 คนดูพี่ก็จะมาแจกแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับว่าแจกบัตร Garena ครับเดี๋ยวพี่ขึ้นบัตร Garena ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ขึ้นบัตร Garena ให้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากได้นะครับตอนนี้ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้นะครับก็เอาได้เลยนะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับกติกาไม่มีอะไรมากนะครับก็คือทำยังไงก็ได้นะครับเนาะให้เราได้บัตร Garena ตัวนี้ไปนะครับเนาะเรียกได้ว่า 1,060 เพชรนะครับเนาะก็ได้ไปแล้วอยากไปช็อปอะไรก็ได้อยากเก็บไว้ก็ได้หรือว่าอยากทำอะไรก็ได้นะครับเนาะพี่จะไม่ห้ามใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าทุกคนเข้ามาแล้วนะครับเนาะได้ไปแล้วนะครับนี่ดีว่าต้องดีใจแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามูลค่าเพชรนะครับเป็นพันกว่าเพชรเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้มารีวิวกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับเนาะเราก็มาในส่วนของแบบว่าแจกบัตร Garena นะครับเนาะทุกๆวันอาทิตย์จะมีการแจกบัตร Garena แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากกดติดตามฝากหน่อยแล้วกันนะครับคนละ1ติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้นะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูแล้วกันนะครับมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย